สอนทำว่าวควายน้อยร้อยเซนมาดูกัน
มองทำไมไอเอาทำว่าอะไรดีว่าเอาไปเล่ากับมีดพระแล้วเอามาทำว่าควายสักตัวควายน้อยลอยลงสนุกสุขสมเสียงดังไปทั่วลมว่ามาลองทำสักตัวแต่ถ้าให้ชัวร์ดูช่องนี้เลย ครูบ่าวสอนทำว่าวควายฝึกหัดทำกันได้ทำกันง่ายๆรับรองขึ้นชัวร์ฝากกดหัวใจคอมเมนต์มาได้กดรัวรัวอยากทำว่าวควายสุดครูบ่าวชัวร์รับรองขึ้นแน่
โอเคไปแล้วครับไอเกีย สวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการเล่นว่าวนะครับตอนนี้ถึงฤดูกาลว่าวอีกหนนะครับปีหกแปดเนี่ยลมจะแรงเป็นพิเศษนะครับวันนี้ครูบ่าวจะมาสอนทำว่าวควาย ควายนะครับควายจริงๆโอเคนี่อุปกรณ์เตรียมอยู่ด้านล่างเดี๋ยวมาดูกันเลย อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทำว่าวควายของครูบ่าวนะครับมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับมันก็คือไม้ไผ่นะครับนี่ไม้ไผ่ที่ครูบ่าวเหลาและก็ดัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวิธีการดัดหรือการเหลานะครับสามารถเข้าไปชมอีกคลิปหนึ่งได้นะครับครูบ่าวทำแยกไว้นะครับวิธีการเหลาแต่ละชิ้นส่วนนะครับวันนี้ก็จะมาวัดความยาวและก็มาบอกว่ามีกี่ชิ้นยังไงนะครับโอเคและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้สายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะครับวัดความยาว ตามขนาดที่เราตั้งไว้ตามสูตรของเราเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระดาษฟาง เอ้ยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นกระดาษแก้วนะกระดาษฟางก็มีนะครับแต่วันนี้ครูบ่าวจะลองกระดาษแก้วนะครับหรือกระดาษว่าวบ้านเรานี่แหละนะ ง่ายๆนะครับ และก็ดอกตอกนะครับดอกตอกที่ใช้ในการประดับตัวว่าวนะครับ อ่านี่อะไรเนี่ย เอากบยางไม่เกี่ยวคนละเรื่องแล้ว อ่าต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นเชือกไนล่อนนะครับก็มีอยู่ สี่แบบด้วยกันนะครับอันนี้แบบม้วนนะใช้มัดโครงว่าวก็ได้หรือว่าใช้ในการดึงเชือกก็ได้เล่นว่าวก็ได้นะครับนี่เชือกอีกตัวหนึ่งครับ อ่าแล้วก็นี่เชือกเย็บได้เย็บยีนนะสามารถเอามาถักโครงว่าวนะครับถักในตัวว่าวให้มีลวดลายนะครับเวลาเราติดดอกตอกตามเส้นนี้เลยนะครับและ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเชือกด้ายนะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้คือกระดาษทรายผมใช้ในการถูไม้ไผ่ให้มันมีความ ความลื่นความเงานะครับดูสวยนะครับแล้วก็ กรรไกรนะครับแล้วก็ปากกานะไว้มาร์กจุดและก็สุดท้ายก็คือกาวนะครับส่วนอย่างอื่นนะครับก็ อ่าเดี๋ยวจะเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นึกไม่ออกนึกออกเพียงแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบโครงว่าวกันเลยก่อนประกอบโครงเรามาดูสัดส่วนว่าวกันก่อนนะครับโอเคอ่ะมาดูกันนะครับว่าว่าวหนึ่งตัวเราใช้สัดส่วนอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือเอกนะครับนี่ทำตั้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไว้ทีหลังสุดเลยนะครับตั้งไว้ก่อน อันแรกเลยนะครับอ่านี่ก็คือโครงนะหรือไม้อกว่าวนะนี่ครูบ่าวก็ได้ mark จุดเอาไว้แล้วนะครับ mark จุดเอาไว้แล้ว ซึ่งขนาดนะครับเดี๋ยวจะบอกเอาไว้นะครับ ส่วนความยาวของไม้อกตัวนี้นะครับซึ่งครูบ่าวเรียกว่าเป็นว่าวน้อยร้อยเซนนะ ไม้อกมันจะยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ก่อนมันเป็นปมอยู่ นะดูครูบ่าวนะครับทำเป็นเลยอ่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวในหัวในท้ายหาก่อนนะครับ นี่นะครับเราเอาเราเอาเป็นเส้นนะเส้นเส้น นี่เริ่มจาก ท้ายมันนะครับขึ้นมาวัดมา วัดมาอ่านี่นะครับขนาดไม้อกนะครับร้อยเก้าเซนนะ นี่ความยาวครูบ่าวนะครับวัดของสูตรครูบ่าวนะครับร้อยเก้าเซน อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นปีกบนกับปีกล่างนะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูลักษณะการเหลามันก่อนนะครับ อ่าทุกคนเวลาทำว่าวนะครับถ้าว่าวตัวเล็กๆขนาดร้อยเซนนะครับก็ ไม่ต้องเหลาให้แข็งนะครับอันนี้ครูบ่าว mark จุดเอาไว้แล้วนะครับ นี่ลักษณะการเหลานะก็เรียกว่าเหลาแบบท้องปลิงนะ ท้องปลิงแล้วก็แบนนะแบนยาวมาอย่างนี้ให้เท่ากัน ทั้งสองเลยนะครับ นี่ความยาวก็ขนาดหนึ่งร้อยเซนนะ เดี๋ยววัดให้ดูอีกทีนึง ร้อยเซนนะครับเอาหัวตั้งแต่ปลายปีกนี้จนถึงอีกปลายปีกหนึ่ง นี่นะครับ แต่ของครูบ่าวเนี่ย ยาวมาเป็นหนึ่งร้อยห้าเซนอ่าหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับ มาดูเขาบนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนนะครับอ่าหนึ่งร้อยสามเซนโอเคเขาบน ต่อไปสองอันนี้ก็จะเป็นหน้าควายที่ครูบ่าวดัดเรียบร้อยแล้วนะอ่ามันก็จะมีขนาดเท่ากันนะก็เหลาให้บางอย่างนี้เลย นะบางบางอย่างนี้เลยเวลาเราเราดัดเราดัดง่ายนะครับแล้วก็ดัดให้มันเป็นรูปทรงคล้ายๆตัว S นะตัว S นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ไว้ไว้ทำจมูกควายนะให้มัน แบนนักหน่อยนะให้มันแบนแบนแบนราบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดความยาวกัน เอามาดูความยาวกัน ปึ๊บ ขนาดความยาวอยู่ที่หกสิบหกเซน นี่นะหกสิบหกเซน นี่ก็คือคอควายกับ หน้าควายนะตัวนี้ โอเคสุดยังไม่สุดท้ายอันนี้เป็นหูควายนะหูควาย ก็เป็นหูควายธรรมดาเป็นหู เอ่อหูธรรมดานะเออหูธรรมดาที่ไม่ไม่ใช่หูลูกเล่นที่หูใบโพหรือว่าหูนอนหูตั้งอะไรไม่ใช่แต่เป็น หูคันเบ็ดเออเอาง่ายๆหูคันเบ็ดนะมาดูความยาวมัน ความยาวอยู่ที่ เดี๋ยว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  ความยาวอยู่ที่ สิบแปดเซนนะครับสิบแปดเซนนะ ความยาวอยู่ที่สิบแปดเซนโอเค และก็สุดท้ายเลยนั่นก็คือ เอ่อจมูกควายนะอันนี้ก็จะใช้เป็น เอ่อก็เรียกว่าหวายนะหวายหวายที่มันมีขนาดเล็กนะ และอีกหนึ่งอันเออลืมเดี๋ยวกูบ่าวยังไม่เอามานะเดี๋ยวประกอบกรงว่าวเสร็จน่าจะติดสุดท้ายนั่นก็คือ หงอนอ่ะ นั่นก็คือหงอนนะครับหงอนหงอนว่าวนะจะทำกับก้านร่มเป็นเหล็กนะครับเดี๋ยวจะติดขั้นตอนสุดท้ายเลยโอเคอ่าเดี๋ยวมาดูสัดส่วนนะความความกว้างของปีกตัวนี้สำคัญที่สุดนะ อ่าตั้งแต่หัวลงมานะกี่เซนอ้าว มาดูกันนะครับอ่าใครจดใครจะจดก็จดนะครับอ่าใครจะ ดูก็ดูอย่างเดียวนี่หัวส่วนหัวว่าวนะครับนี่ครูบ่าวบากไว้เรียบร้อยแล้วบากก็คือทำเป็นร่องรอย นี่ก็คือหัวนะครับ อ่าวัดเป็นเซนเลยจากหัวลงมา ถึงปีกบนตรงนี้ปีกบนนะปีกบน สิบแปดเซนอ้าวจำไว้เลยนะครับหัวสิบแปดเซนนะครับ ต่อไป จากปีกบน ลงมาถึงปีกล่าง อันนี้ครูบ่าวบากไว้แล้วเหมือนกันสามสิบเจ็ดเซน นะนี่ขนาดปีกมันนะครับสามสิบเจ็ดเซน นะโดยประมาณโอเค นี่นะ ต่อมาจากปีกล่างเนี่ยปีกล่างนะครับลงมาจนถึง เขาควายเขาควายแรกนะ นี่ก็คือครูบ่าวจะวัดจากปีกล่างนะครับมาจนถึงเขาบน นะเขาบนก็ประมาณยี่สิบห้าเซนนะยี่สิบห้าเซน อาจจะไม่ชัดนะ ยี่สิบห้าเซนนะก็ขนาดเขา จากเขาบนจนถึงเขาล่าง นี่นี่จากเขาบนจนถึงเขาล่าง สิบเอ็ดเซนนะฮะสิบเอ็ดเซนนี่บากไว้แล้วนะครับทำทำร่องรอยไว้แล้วและจากเขาล่างจนถึงจมูกสุดเลยนะครับสุดเลยสุดไม้เลยนะ สุดไม้เลยก็ยี่สิบเซนอ่ายี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซน นี่นะครับขนาดความความกว้างนะความกว้างความยาวของขนาดว่าวนะครับ โอเคใครไม่เข้าใจนะครับสามารถทักถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวครูบ่าวจะจดรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะครับดูคลิปนี้ให้จบรับรองทำเป็นแน่นอนโอเคมามัดว่าวกันเลยขึ้นโครงกันต่อ เอามาครับขั้นตอนแรกของการทำว่าวการประกอบโครงว่าวนะครับเราเอาโครงมันมานะครับโครงมันมา และก็เอาปีกบนนะปีกบนที่เราจะใช้ทำปีกบนเอามาทาบกันอย่างนี้นะครับซึ่งของครูบ่าวเนี่ยจะโชว์เนื้อไม้เนื้อไม้จะอยู่ข้างนอกแล้วก็ให้เปลือกไม้อยู่ข้างในอ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนเงื่อนที่มัดเนี่ย ใครไม่เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดหรือกากบาทนะครับก็ เอาผูกไปเลยครับแบบไหนก็ได้แต่ครูบ่าวจะเริ่มต้นด้วยตะกรุดเบ็ดแล้วก็กากบาทนะครับกากบาทแล้วก็หักกอไก่สุดท้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูผูกกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการ ตะกรุดเบ็ดนะครับตะกรุดเบ็ดก่อนที่ตัวล่างนะครับตัวล่าง น้องๆหนูๆที่เรียนลูกเสือมานะครับอย่าเรียนเปล่าๆนะเนี่ย ต้องจดจำนะครับวิธีการเรียนเงื่อนด้วยนะครับโดยเฉพาะวิชาลูกเสือเป็นวิชาที่ ที่ทำให้เรานั้นมีประสบการณ์นะครับนี่ นะนี่นี่ก็คือผูกตะกรุดเบ็ดเอาไว้ที่โครงว่าว นะที่โครงว่าว แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ก่อน แล้วก็ลากลากมาลากมาให้สุดอ่าตรงที่เราจะ ทำโครงเอาปีกว่าวมาใส่นะครับตามที่เราบากเอาไว้อันนี้ ครูบ่าวก็จะดึงให้แน่นก่อนนะรอบแรก ดึงให้แน่นก่อนโอเคพอมันพอมันแน่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เอาปีกมาตั้งนะนี่นี่นี่คือปีกที่เรามาร์กจุดเอาไว้นะครับทำอย่างนี้นะครับ อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จอ่าเราก็ ม้วนขึ้นบนอ่าม้วนขึ้นบนนะครับม้วนขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง แล้วพาขึ้นบน นะครับและอ้อมด้านล่าง นะครับ แล้วก็วนอย่างนี้นะครับวนอย่างนี้สองสามรอบ ก่อนนะครับแล้วค่อยๆดึง แต่ต้องสังเกตจุดนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่ามันเป็น แนวแนวของเรานะครับเราจะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่านะครับอ่านี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะจะผูกเนี่ยก็เรียกว่า เงื่อนกากบาทนะครับเงื่อนกากบาท นี่ มันก็จะเริ่มแน่นแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็เรียงเรียงเรียงเชือกให้สวยนะครับเรียงเชือกให้สวย ต้องหัดทำแบบมีฝีมือนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครูบ่าวว่าจะสักห้ารอบ มันจะค่อยๆแน่นนะครับรัดตัวเองระหว่างนี้เราก็จะดึงไปเรื่อยๆนะครับดึงเรื่อยๆดึงให้มันแน่นนะครับดึงให้มันแน่น แล้วก็ผูกไปอีกนะครับ นี่ใช้มัดได้ทุกว่าวนะครับถ้าไม่มัดว่าวก็สามารถเอาไปผูกอ่า ผูกเสาผูกอะไรได้นะครับนี่ นี่นะครับพอได้ในลักษณะนี้เสร็จนะครับต่อไปเราก็จะหักกอไก่อืมใครเรียนลูกเสือก็จะรู้จัก หักกอไก่นะครับ โดยเริ่มต้น อ่าแบบนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะสอดด้านล่าง แล้วก็พันรอบแล้วก็พันรอบมันเองนี่อย่างนี้ นี่ปึ๊บ พันรอบ พันรอบ นี่พันรอบอย่างนี้ นี่พันรอบนี้ระหว่างนี้เราต้องดึงให้มันตึงให้แน่นนะมันจะได้รัดเชือกนี้นะครับนี่ครูบ่าวจะดึงนี่ นี่นะครับ ดึงอย่างนี้นะครับนี่รับรองนะครับไม่มีหลุดนะครับ แล้วก็มันจะดูสวยด้วยนะครับว่าวของเรา จะได้แน่นด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับเราไม่ใช่เอาทำเสร็จๆไปวันๆนะ เราต้องเอาความปราณีตด้วยนะครับทำว่าวอะไรก็แล้วแต่เผื่อต่อไปในอนาคตเราสามารถที่จะทำขาย ทำขายทำจำหน่ายได้นะครับ เอาครูบ่าวจะหักกอไก่สักห้ารอบนะครับหักก็ห้ารอบ อืม นี่มัดอย่างนี้นะครับหักกอไก่ อืม นี่รับรองครับแน่นนะเพราะครูบ่าวไม่ใช้กาวนะครับไม่ใช้กาว ไก่ใช้กาวก็ได้นะครับ อืมแล้วก็จบยังไงครับจบด้วยตะกรุดเบ็ดนะครับนี่ก็จะจบด้วยตะกรุดเบ็ด นี่นะครับจบด้วยตะกรุดเบ็ด สักหลายชั้นไปเลย นี่ นี่นะครับจบด้วยตะกรุดเบ็ด อ่ามาดูนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่นะครับอ่ามันจะอยู่สวยแบบนี้เลยนะครับอืมแล้วก็ไม่ขยับเลยนะครับนี่ ส่วนปีกล่างนะครับปีกล่างเขาอะไรนะครับผูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูบ่าวเพื่อประหยัดเวลาเดี๋ยวครูบ่าว ผูกให้เสร็จเลยนะครับโอเค ครับก่อนที่จะไปมัดเกาะควายก็ครูบ่าวก็จะมัดปีกก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเงื่อนทุกเงื่อนนะครับครูบ่าวก็จะทำเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดหมดเลยนะครับ นี่อีกวิธีหนึ่งการทำเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะทำบ่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นตะกรุดเบ็ดนะเราก็สอดไป ที่ปีกว่าว อย่างนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ก็ผูกให้แน่นก่อนให้มันติดอยู่ที่ ปีกว่าวอันนี้ก่อน อย่าให้มันเลื่อนโอเคนะพอได้อย่างนี้เสร็จนะก็เอาปีกทั้งสองปีกมาทาบกัน มาทาบกันนะครับ นี่ทาบกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มัด แล้วก็สลับกันไป สลับกันไปอย่างนี้นะครับสลับตามช่อง อ่าอย่างนี้เสร็จแล้วก็ แล้วก็บนลงล่างขึ้นบน อย่างนี้นะครับลงล่างขึ้นบน ลงล่างขึ้นบนนะ นี่เหมือนกับการหักกอไก่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บเราก็จบจบด้วยตะกรุดเบ็ดนะครับ จบด้านข้างนี้นะด้านข้างตรงนี้ อืม ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคอยู่แล้วนะครับแบบนี้อยู่แล้วนะครับอยู่แล้วเดี๋ยวเราตัดตัวนี้ออกนะเพื่อความสวยงาม นี่นะครับแค่นี้นะครับแค่นี้ แค่นี้นะครับอืมมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ อ่านะครับก็หลังจากที่มัดโครงปีกเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็ได้ลักษณะแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวมาทำเขาล่างกันต่อนะครับ อันนี้นะครับก็คือเขานะเขา อ่านี่ก็จะเป็น อ่านี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ หาจุดกึ่งกลางมันอ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งครูบ่าวจะไม่ไปมัดที่ว่าวก่อนนะแต่จะมัดที่ปลายปีกเนี่ยหลังจากที่มัดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เอาปลายปลายของเขานะมามัดให้เสร็จทั้งสองด้านก่อนนะครับแล้วก็ไปขึ้นไปผูกที่ตัวว่าวอีกทีหนึ่งโอเคส่วนการมัดมัดตรงนี้ก็มัดเป็นจุดนะครับนี่หนึ่งจุดนี่หนึ่งจุดนะครับก่อนที่ไปมัดกับ ปีกว่าวนะครับโอเคเดี๋ยวมามัดตรงนี้กันนะครับก็เงื่อนธรรมดาทั่วๆไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เขาแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่โครง เอาโครงมานะครับแล้วก็มัดตามที่เราบากนะครับนี่หนึ่งจุดนี่หนึ่งจุดนะครับนี่ก็จะได้เขาควาย นะเขาควายโอเคเดี๋ยวมามัดเขาควายนะเหมือนกับมัดปีกกันเลย ต่อมาก็สำคัญนะครับเราก็ต้องวัดจากปลายปีกนะครับลงมานะนี่ผมวัดมานะครับก็ยี่สิบห้าเซน นะยี่สิบห้าเซนจากปลายปีกเพื่อเราจะผูกไอ้ตัวนี้นะครับยี่สิบห้าเซนด้วยกัน นะยี่สิบห้าเซนด้วยกันเอ้า หลุดหลุดหลุดนะครับ เมื่อกี้ไปโดนมันโอเคโอเคมัดใหม่นะครับนี่ยี่สิบห้าเซน ทั้งสองปีกเลยนะครับไอ้นู้นก็วัดมายี่สิบห้าเซนเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะมัด เขาควายตรงนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวมามัดกันเลย โอ้หลุดได้ไงเมื่อกี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำจมูกควายนี่นะครับก็ นี่เป็นหวายนะครับหวายขนาดเล็กที่ครูบ่าว ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยวิธีการ ดัดเอานะครับนี่เป็นหวายนะครับไม่ใช่ไม้ไผ่นะก็เหมือนเดิมนะครับ บากจุดเอาไว้นะครับตามขนาดที่ครูบ่าวได้แจ้งเอาไว้โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเรามามัดตรงนี้นะมัดตรงนี้กับด้านบนนี้ให้เสร็จนะครับกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ อือหืออร่อยมา มัดกันเลย อ่าและจมูกก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่คอควายกันแล้วก็หน้าควายกันต่อเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นหน้าควายนะครับเราก็จะมัด มัดด้านบนลงมาแล้วก็จะมัดหนึ่งนี้หนึ่งจุดหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มา มาผูกกันที่จมูกตรงนี้นะครับนี่ทั้งสองด้านเลยนะครับให้เสมอกันนะครับเพราะว่าครูบ่าวก็ได้ mark จุดเอาไว้แล้วนะครับ นี่มันง่ายอย่างนี้นะครับถ้าเรา mark จุดเนี่ยมันสะดวกนะแล้วก็มันจะเท่ากันด้วยนะครับ อ่าและตอนนี้นะครับก็เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับนี่หน้าควายนะครับ นี่นี่เราจะดึงตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับดึงให้มันให้มันมีความโค้งแบบนี้นะ นี่ผูกมัดอย่างนี้นะครับก็เป็น คอควายนะครับแล้วก็จะมาหน้าควายแล้วก็ จมูกควายนะครับเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือการ ทำหน้าแล้วก็ทำหูควายตรงนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปร่าง ของควายหน้าควายจมูกควายแล้วนะครับเหลือทำหน้าให้มันเรียวสักหน่อยหนึ่งศัลยกรรมให้หน้าเรียวและใส่หูให้มันได้ยินสักหน่อยหนึ่ง จบเลยเป็นไงล่ะครับทุกคนนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือตกแต่งอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราติดกระดาษสวยๆกันเลยว่าวควายน้อยร้อยเซน ก็มาต่อกันเลยนะครับในการถัก สักว่าวนะครับนี่ผมก็ใช้ด้ายยิบยีนนะครับนี่ ด้ายยิบยีนนะครับแล้วก็สักไปบางส่วนแล้วนะครับ วิธีการสักง่ายๆนะครับก็มัดนะมัดระหว่าง ระหว่างช่องนะครับถ้าเท่ากันนะครับในลักษณะที่กากบาทกันอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นช่องแล้วแต่นะครับเราจะออกแบบการสักยังไงนะครับการสักนี้ก็เพื่อประโยชน์เวลา ติดกระดาษว่าวนะครับแล้วก็เราติดดอกดอกมันก็จะสวยแล้วก็ช่วยทำให้ปีกเนี่ย ตึงนะครับตึงดีมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะสักให้เสร็จนะครับสักให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังไงโอเค ก็เอาละครับตอนนี้ก็สักเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองปีกเลยนะครับ นี่ ลงมาถึงด้านล่าง นี่นะยกเว้นที่จมูกนะเราไว้นะครับ นี่เดี๋ยวมาตัดเชือกที่ที่มัน เหลือมาตรงนี้นะเดี๋ยวเราตัดออกให้มันเนียบเลยนะครับ นี่หลังจากที่ถักนะครับสักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถักตัวว่าวเสร็จก็จะมาติดกระดาษนะครับ ด้วยกับกระดาษฟางนะครับนี่ได้มาสามสี เดี๋ยวจะติดสีเขียวนะครับ สีเขียวติดด้านบนนะติดด้านบน โอเคมาติดกระดาษกันก่อนนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดดอกตอกนะครับนี่ ผมก็ติดประมาณนี้นะครับก็จะเล่นลวดลายลีลา นะ แล้วก็เดี๋ยวจะฉีดน้ำด้านหลังนะครับให้กระดาษมันตึงสักหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ติดดอกตอกพอประมาณก่อนนะครับนี่ นะ คือถ้าอยากให้กระดาษตึงนะครับอ่ากระดาษตึงต้องพ่นน้ำนะพ่นพ่นน้ำ ด้านหลังเนี่ยนะครับ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับให้ทุกคนได้ดูวิธีการทำนะ สมมุติเราพ่นน้ำมันตึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำหัวกันต่อนะครับก็จะใส่หงอนหงอน นี่นี่มาดูหงอน หงอนก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ทำจากเหล็กนะครับแล้วก็เอาไปผูกที่หัวนะครับแล้วก็แปะหัวนะถือว่าอันเสร็จแล้วก็พร้อมไปวาง นี่นะครับ ซึ่งหัวผมก็จะใช้ผ้าเทปนะครับพันนะตรงนี้เลย อันนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะเป็นเหล็ก ถ่วงให้มันขึ้นอย่างนี้อ่าลักษณะอย่างนี้นะครับมันจึงจะสวย โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังไง นี่นะครับก็พันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าแน่นนะครับแน่นไม่หลุดแล้วนะครับ โดยไม่ต้องผูกเชือกนะผมไม่ผูกเชือกแล้ว พันแบบสกอตเทปนะแล้วก็แปะหัวให้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำแอกใส่แอกนะครับส่วนวิธีการทำเดี๋ยวจะทำแยกไว้ต่างหากเอามาดูแอกว่าวตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็การใส่แอกนะครับวัดตั้งแต่ปีกนะจนถึงอีกปลายปีกก้างหนึ่งก็คือมีความยาวเท่ากันนะครับดูเต็มๆนี่นี่นะครับ มันต้องมีความเท่ากันนะตามสูตรของครูบ่าว ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกหลอดนะไว้เสียบนี่ ลักษณะของลูกหลอดที่ทำนะครับ แล้วก็สายที่ใช้ก็จะเป็นสายไมล่าฟิล์ม เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวมาใส่กันนะครับส่วนวิธีการใส่ก็ใส่แบบง่ายๆนะครับ นี่ก็ใส่นะครับมีมีตรงกลางตรงนี้นะครับนี่มี mark จุดไว้เรียบร้อย แล้วก็พอเวลาเราใส่ก็จะทำ ก็เรียกว่าอะไรเนี่ยก็เรียกว่าบ่วงนะบ่วง บ่วงเวลาถอดเข้าถอดออกมันจะได้นะนี่เวลาใส่ เนี่ยเวลาถอดออกมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องเสียเวลามัดอยู่นะ นี่ง่ายๆนะ
และครูบ่าวก็ใช้ม้วนเชือกอันนี้เหมือนเดิม แก้ได้นะครับไม่ยุ่ง
มาดูว่าวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะครับนี่ นะเป็นว่าวน้อยร้อยเซนที่ครูบ่าวเพิ่งทำให้ดูสูตรนี้นะครับ นี่ก็ใส่แอกเรียบร้อยใส่งอนเรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ติดดอกตอก โอเคเดี๋ยวครูบ่าวจะมาลองนะครับมาลองว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หรือว่าผมลืมไปขั้นตอนหนึ่งก็คือการ การฉีดน้ำประน้ำให้กระดาษมันตึงมันก็เลยขอลงน้ำก่อน เออโอเคเดี๋ยวตากไว้ตากไว้ ดูสิครับอืมเปียกมาท่อนหนึ่งท่อนบน ก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองกันใหม่จากเมื่อวานนะครับ นี่มันมีรอยนิดนึงนะวันนี้ก็ต้องลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเคมาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับขึ้นดีอยู่นะครับ แต่ต้องปรับให้มันมาสายนิดนึง โอ้ พุ่งสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับสูตรครูบ่าวใครสามารถเอาไปทำได้นะ เดี๋ยวกูจะแต่งให้มันสายสักหน่อยนึง ดูรอยลมครับ นะเหมาะสำหรับเด็กๆเล่นได้นะครับ สูตรครูบ่าวไปหาทำกันได้นะทุกคนสวย โอเคว่าวก็ขึ้นไปแล้วทุกคนโน่นโน่นโน่น ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามในช่องครูบ่าวและเป็นกำลังใจให้ครูบ่าวนะครับเดี๋ยวครูบ่าวจะมาสอนวิธีการทำว่าวตัวใหม่อีกนะครับส่วนใครอยาก ทำว่าวควายน้อยร้อยเซนแบบนี้นะครับสามารถฝึกทำกันได้นะครับครูบ่าวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับถ้าไม่มีตังค์ซื้อทำเองครับมีความรู้เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนทุกคน